วิธีการทำภาพนะครับผมก่อนอื่นเพื่อนๆต้องโหลดแอป ProtoGrid ก่อนนะครับผมแอปนี้นะ แอปนี้นะครับผม ดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในแอปได้เลยในเครื่องได้เลยมาที่ Play Store นะครับผมแล้วพิมพ์คำว่า ProtoGrid ProtoGrid นะครับผม ProtoGrid นะแล้วทำการติดตั้งได้เลยนะครับผมนะ ProtoGrid อันไหนอ่ะอันนี้เปล่า อันนี้ไม่ใช่ เวอร์ชันเก่าแล้ว โอเคนะ คือเอา คือเข้าใจว่า ProtoGrid นะ ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับผม ProtoGrid ตัวนี้นะครับผมนะ แล้วก็กดกากบาทไปนะครับผมนะแล้วก็มาตรงที่แก้ไขนะครับผมนะ มาตรงที่แก้ไขกดเข้าไปปั๊บ ก็เลือกรูปภาพนะครับผมเลือกรูปภาพที่เราอยากจะ เอามา สมมติรูปนี้นะครับผมรูปนี้นะ สมมติว่าเรา แต่เพื่อนๆเลือกรูปนะครับผมนะก็ หลังจากนั้นก็มาเลือกรูปที่ตัดแปะ ก็ตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้นะ รูปบวกเข้าไป กดเข้าไปปั๊บ ก็มาตรงนี้นะครับผมนะกดเข้าไปปั๊บ แล้วก็มาเลือกรูปตัดแปะ สมมุติว่าเราเอารูปที่ รายได้เราใช่ไหมรายได้เรา คือเราตัดกรอบรายได้เป็นรายได้เล็กๆแล้วนะ อันนี้หนึ่งก็ขยายมานะครับผมอย่างนี้มาวางไว้ แล้วก็กดต่อไป ก็หาลงมาเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็หารูปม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 ารูป หารูปที่เราต้องการอันนี้นะ ก็ ทำการขยายแล้วก็มาวางนะครับผมนะ แล้วก็ ลงต่อไปนะครับผมนะ ลงรายได้ของเราในแต่ละวันนะเพื่อ ต้องการโปรโมทแอปช้อปปิ้งออนไลน์ .biz ใช่ไหมครับผมนะเราก็ต้องมีรายได้ โชว์เพื่อนๆทุกวันเพื่อเป็นหลัก ยืนยันว่าเราได้จริงจากแอปใช่ไหมครับผมนะ เดี๋ยวหาก่อน หายไปไหนหมดแล้ว สักครู่นะครับสักครู่นะครับผมโอเคอันนี้ สัก 3-4 วันก็ได้นะครับผมนะ สัก 3-4 วันก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะลงสักกี่วันนะครับผมนะ แล้วแต่คอนเทนต์ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับผม โอเค ก็ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆก่อนสักตามความพอใจของเพื่อนๆนะครับผมนะ สัก 4-5 วันสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับผมนะ แล้วก็ทำภาพตัดแปะรายได้ของแต่ละวัน นะครับผมนะ อันไว้อันบนก็ได้เขาอาจจะไม่ดูวันที่ก็ได้เพราะมันตัวเล็ก เราก็วางไปนะครับผมนะ วางไปให้มัน ดูเยอะๆใช่ไหมครับผม เนาะโอเค แล้วก็เดี๋ยวขึ้นสักนิดก่อนก็ได้ เพื่อข้างล่างเราจะได้ไว้ รูปอื่น รูปของแอปรูปของ โอเค หลังจากนั้นก็ไปที่ รูปภาพเหมือนเดิมไปหาโลโก้ของ แอปหาโลโก้ของ การดาวน์โหลดอะไรแบบนี้นะครับผมนะก็เอามาวางข้างล่าง แล้วก็เพิ่มอีกก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่ออกแบบนะครับผมนะ อยากได้แบบไหนก็ ลองทำดูนะครับผม อันนี้ก็เอาลงมาวาง นะครับ แล้วก็ ให้ดีมี QR code ของเราด้วยเดี๋ยวไปเอา QR code ในแอป เผื่อเขาสแกนแบบ QR code ใช่ไหมครับผม ปั๊บเข้าไปคัดลอกแล้วก็ทำกรอบเล็กๆ ทำกรอบเล็กๆนะครับผม นี่คือการทำภาพแบบว่า ใช้โปรโมทแอปนะครับผมนะ แล้วแต่ออกแบบนะครับผมเพื่อนๆ ก็ได้มาแล้วก็ ย่อนิดนึง ย่อนิดนึง นี่ก็ขยายสักนิดนึงก่อน ให้มันใหญ่ๆ ให้มันเท่าๆกันนะครับผม ให้มันเท่าๆกัน โอเค แล้วหลังจากนั้นก็พิมพ์ไปที่ข้อความนะครับผมข้อความนะ ข้อความข้อความข้อความกดเข้าไปปั๊บ ก็อะไรอะ แอป mark สักหน่อยบัง แอป กดเสร็จ ก็ได้ ไว้ข้างบนแอป แล้วก็ มาพิมพ์ต่อมาพิมพ์ต่อ พิมพ์ต่อแอป สร้าง แอปสร้าง รายได้ แอปสร้างรายได้ โอเค นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วแต่ออกแบบนะครับผมนะ ดูไว้ตรงนี้แอปสร้างรายได้ สักนิดก่อน อดีต พนักงาน เราต้องทำอดีตไว้ด้วย ตรงนี้ก็ได้ อดีตพนักงาน แล้วก็อีกนิด บริษัทโอเค ประมาณนี้นะครับ อดีตพนักงานบริษัทตอนนี้คือมาทำรายได้ ประมาณว่าเรามาทำรายได้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันเราก็ทำการบันทึกนะครับผม ทำการบันทึกด้านบนนะครับผมบันทึกเลยบันทึกปั๊บเข้าไปบันทึกนะครับผม บันทึกเสร็จก็เสร็จนะครับผมก็ มาดูที่ แกลเลอรี่เข้ามาแล้วเห็นไหม เราก็ตัดกรอบให้สวยงาม ตัดกรอบให้ดูสวยงาม นะครับผม บันทึกใหม่ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมการใช้แอป ProtoGrid นะครับผมการใช้แอป ProtoGrid ในการสร้างภาพ ตัดแปะนะครับผมนะก็ได้มาแล้วก็ง่ายๆนะครับผมลองทำดูนะครับผมวิธีการก็ไม่ยากนะครับโอเคครับ